งานวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนก่อนที่มางานนะคะ แล้วก็สำหรับงานวันนี้เนี่ยมันคือการเปิดตัวของ Roxy X Oh futon นะคะ ก็คือเป็นครั้งแรกที่ Roxy เนี่ยให้ศิลปินชาวไทยมาร่วมออกแบบ และขายทั่วเอเชียค่ะ ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งใหม่ เป็นคนไทยคนแรกเนาะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ Roxy ใช้นางแบบเป็นคนไทย ซึ่งก็คือก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเนาะคนแรกก็คือน้องก้อยนะคะ คนที่สองก็คือน้องนทแล้วก็น้องอายค่ะ
ครับทำไมต้องเป็นสามสาวนี้ครับ
ทำไมต้องเป็นสามสาวนี้คนสามสาวนี้นะคะเอ่อต้องบอกก่อนว่าตอนที่โอออกแบบเนี่ยสามคอลเลคชันมาปุ๊บเนี่ยหน้าน้องๆเด้งขึ้นมาเลยค่ะ ทุกคนจะมี character ที่ที่โอที่โอมองว่าน่าจะเหมาะกับชุดชุดเอ่อคอลเลคชันนั้นๆ ชุดแบบนั้นๆ อย่างเนี้ยก็ตามนี้เลยค่ะ น้องอายก็จะเป็นชุดชื่อว่า Bedazzle นะคะ ส่วนน้องนทเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ Camoufleur นะคะ แล้วก็น้องก้อยเนี่ย Fallen Angel
<laughs>
Angel ที่แหวกว่ายลงมาจากสวงสวรรค์เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ตกลง
เออครับอ่ะก้อยหน่อยจ้าของเรายังไงบ้างจ๊ะคอลเลกชันของเรา
ค่ะ เป็นเกียรติค่ะพี่ ก็คือหนูชื่นชมพี่โออยู่แล้ว รู้จักพี่โออยู่แล้ว แล้วก็แบบเป็นแฟน Roxy อยู่แล้วด้วย คือพอเขาชวนก็มีเขินๆว่า เออชุดว่ายน้ำจะกับเรามันได้ไหม แต่พี่โอก็บอกว่าทั้ง Roxy แล้วก็ทั้งพี่โอเองเน้นความธรรมชาติ เราก็จัดความธรรมชาติไป แล้วลายน่ารักมากชอบมากค่ะ
โอเคอ่ะเอาน้องหน่อยค่ะ
ค่ะน้องเองน้องก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ เพราะว่าก็เป็นแฟนคลับของทั้ง Roxy แล้วก็พี่โอมาตั้งแต่เด็กๆ จริงๆเป็นมีพี่โอฟูตองเป็นไอดอลตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะสนุกมากๆ ได้มาถ่ายกับก้อยกับพี่อายด้วย ก็น่าจะเป็นอะไรที่ที่ที่บันเทิงค่ะ แล้วก็บันเทิงจริงๆ ค่ะ
อ่ะน้องอายหน่อยจ้ายังไงของเรา
อะไรบ้างค่ะ
ค่ะตอนแรกก็ตื่นเต้น เพราะว่าโอ้พี่โอพี่โอจะให้หนูไปถ่ายชุดว่ายน้ำเหรอคะจะดีเหรออะไรอย่างเงี้ยก็มีความแบบเออไม่มั่นใจเล็กน้อย แต่ว่าได้มีการพูดคุยกับพี่โอจนเรารู้สึกว่าเราเชื่อมั่นในการออกแบบของพี่โอแล้วก็ของทีม Roxy ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยที่อยากได้มากเพราะว่าพี่โออ่ะบอกว่าจะ paint ภาพให้ค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมีรูปเราอ่ะที่พี่โอแบบ paint เป็นลายเซ็นของพี่โอมาอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า
และ
แล้วตอนแรกก็ไม่เห็นเลย
และก็อยู่
แล้วหนูก็พูดมาตลอดมาตลอดตลอดจนกระทั่งเพิ่งมาเห็นวันนี้ค่ะ ซึ่งก็คือด้านหลังพวกเราทุกคน
ใช่สามรูปนี้
สาม
ค่ะ
ดีใจมาก
รูปนี้เป็นตัวแทนของสามคนนะคะ ซึ่งโอตั้งใจเซอร์ไพรส์เขาค่ะ ไม่ได้บอกใครเลย มีแค่ Roxy เท่านั้นที่รู้เนาะโอก็แอบวาดมาหลายเดือนค่ะ ก็ตั้งใจจะให้น้องๆได้เห็นวันนี้
โอ้ย
แล้วก็อยากจะมอบเพื่อขอบคุณน้องๆจริงๆ ที่มาร่วมโปรเจกต์นี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลย
โอเค
ค่ะ
น้องทรายค่ะ
สำหรับวันนี้เป็นไงครับ
เป็นไงบ้างคะงานนี้ครับ
มาฝาก
พูดถึงงานนี้นิดนึงค่ะ
อ๋อค่ะ ก็จะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นครั้งแรกของ Roxy นะคะ ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของ Roxy นะคะ ในการที่ทางเมืองนอกเนี่ยให้สิทธิ์เราในการออกแบบคอลเลกชันนี้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งคอลเลกชันนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีลูกค้าชาวไทยนะคะ ที่คอย support แล้วก็สนับสนุนแบรนด์ Roxy มาตลอดระยะเวลาที่ยาวนานนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะผลักดันคอลเลกชันที่เป็นลูกค้าของชาวไทยนะแล้วก็เป็นศิลปินของไทยเนี่ยออกมาได้ค่ะ
พี่พี่พี่โอฝากหน่อยค่ะ
พี่โอฝาก
ก็แน่นอนนะคะต้องขอฝากคอลเลกชันนี้นะคะ เป็นคอลเลกชันที่เราทำมาร่วม สอง ปีเนาะกว่าจะเสร็จลุล่วงกว่าจะเปิดตัววันนี้นะคะ ซึ่งจะขายพร้อมกันทั่วเอเชีย คือวันที่ สาม มีนาคมก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเอง ทั่วประเทศไทยหาซื้อได้แล้วนะคะ ก็อยากจะฝากเนาะลายทั้ง สาม คนนะคะ แล้วก็ตัวแทนน้องๆที่แบบ represent ลายแต่ละอันนะคะ ก็ฝากทุกคนเข้าไปดูออนไลน์ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่สะดวกมาห้างเนาะหรือตามห้างต่างๆก็จะมีนะคะ ร้าน Roxy ค่ะ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ะ เสิร์ชไหน
insert นิดนึงค่ะ
insert นิดนึงค่ะ
อินเสิร์ตหน่อยนะ